ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ โอ๊ย จะทำเมนูนี้นะคะ โอ๊ย โอ้ร้อนร้อนร้อน ก็จะป่นปลาทูนะคะ ไปให้ ป้าสวนผักนะคะ ทานกับ ต้มหน่อไม้นะพอดี ป้าบอกว่าเมื่อคืนยังเหลือเพราะว่าโอ้เอาไปให้ป้านะคะ ครึ่งหม้อเลยนะเพราะว่าเนี่ย เต็มหม้อเหลือแค่นี้ทุกคน แต่อันนี้ว่าจะ วันนี้นะ เนี่ยถ้าไม่ คาดเคลื่อนอะไรนะก็ว่าจะเดินทางเข้าจำปาดงเนาะอันนี้ก็จะไปฝากนายช่างหน่อยนะดูให้นายช่างได้ทานด้วยเนาะ เพราะว่าคุณนายฝรั่งมาซ่านแปลงผักก็ได้ทานแล้วเมื่อคืนนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะแบ่งเข้าไปให้ ช่างใหญ่ด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเพื่อนก็ชอบมากต้มหน่อไม้ไร่นะทุกคน นี่นะคะเราก็จะทำเมนูป่นปลาทูนะปิ้งนะคะแฮมๆนะคะเนาะ ปิ้งร้อนเลยนะคะเราปิ้งนี่มันจะหอมมากแต่ถ้าเราทอดนี่มันจะไม่หอม แต่ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะคะทุกคนก็เร่งให้ทันนะ ไม่รู้จะทันป้าเปล่าเนาะ ตั้งแต่นี้ก็ พริกเผานะทุกคนพริกปิ้งเนาะ จะหอมมาก ฝนก็มืดมากวันนี้วันพระเนาะ ฝนจะตกหรือเปล่า โอ้มาแล้วมาแล้วปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว มาเถอะมาเถอะ แต่ก็ยังไม่ได้ดำหรอกเพราะว่านาค่อยอ่ะ ยังไม่มีน้ำ ร้อนมากเลยปลาทูก็สุกร้อนๆเลย มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว นี่วันพระใหญ่ใช่ไหมทุกคน เหรอ มา คน เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยนะเมนูป่นปลาทู โอเค เสร็จแล้วค่ะ ลุ้นกันเราจะทันไหมทุกคน เดี๋ยวเจนิกกี้ บางคนมะเขือไม่ใช่ของกินพวกเธอไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ของป้า ไม่ใช่ของพวกเธอ กินไม่ได้พวกเธออ่ะ โอ้โห <laughs> อ่อนและอ่อนและ ทุกคน เจ้านิก
อือหือ
เป็นจังไดลุงพันธุ์ อาหารบางเกาะเฮา
แซ่บไร
ได้เท่าแต่หน่อไม้นี่ละเลี้ยงนะ
เออทำไมครับยังก่อนวันนี้ป้นยังก่อน
ไม่ได้หมูป่นปลาทูป่ะ
ป่นปลาทูนะคะทุกคน
โอ้เจริญอาหารได้แบบ
ยังประดงเราก็กินป่นปลาทูนะมากกอกเราก็ได้กินป่นปลาทู
กินป่นปลาทูคือเก่า
สั่งข้าวไปผมมาก
แบบรีบๆนะคะทุกคนเพราะข้าวเลย แต่เขาก็นัด10 โมงนะ แล้วก็อาจจะ เข้าไปแอบพักอยู่ก็ไม่ไกลจาก ตรงสรรพากรเท่าไหร่
อย่าเด้อ
คิ้วเราไม่ต้องเขียนนะ เพราะคิ้วเราลก ขอแค่ละสองกล้องแล้วคิ้วเราดำๆก็โอเค ส่วนผมตรงนี้ก็ ไม่ได้ใส่อะไรทาประมาณ ทุกวัน ไม่มีอะไรนะคะ มัดผมกันดีกว่า ไม่ยาก ก็เลยรอกันไป
เขยใหม่กินข้าว
มันก็ลวกนะว่า
คือมีอันคือมีอ้าวนี่ก็นอนจอบอยู่ว่ะ ว้านี่กี่ก็นอนจอบอยู่
อืม
นอนจอบอยู่อย่างไรนอนรอจังหวะบ่
อืม
รอจังหวะว่าง ไม่เห็น
เสื้อก็ไม่เห็น
แม่ก็ใส่อิ่มไว้แท้ไม่ได้กินอยู่
อิ่มอะไรบ้าง
ฮะ
โอ้ยอิ่มแล้วก็อิ่มแล้ว
ว่า
ป้าเอียงปนพันเด็ดแป๋วอยู่ กินบ่ได้หย่อนให้เจ้า
เราลดหุ่นบ่ แล้วมันมีแซ่บบ่
คือว่าไง
จอด นะครับเพียบ
อันนั่งคัตมานเนาะมันยังไงหลัง
คือขี้ผุ่งก็มีได้
นั่ง มันอะไร
โอ้จับปก
คำใหญ่ๆเนี่ย
คุยเอา พี่ปอกยางดีเลย ถ้ากินแล้วบอก
กินแล้ว
ค่ะ
ลูกพี่แม่ก็กินต่อ
เพราะว่าพูดแล้วพยาพันธ์มันคือเองไม่มูกิน ไม่มูกิน
หาน้ำบ่น้ำเฮาอยู่เนาะบ่ลุงพัน
สองสามคำนะครับ ครับครับครับ มันไม่ไหว กินน้ำแล้วกินมันน้ำลายกับอะไรดูข้าว
เฮ้ยพี่
กินเลย ไปท่าเบิ่งลูกพี่ไปเบิ่งเฮ็ดอยู่จังละได้บ่
เรื่องเฮ็ดบอก
แม่น
นั่นเขาให้นั่งโง่
หาจักละได้หรือมี คำไปเมื่อก่อนนะก็ได้แต่ไป4-5ดอกเพิ่นสาบานมีตาย
มันเอาเฮ็ดละออกหรือมั้ง
มันอ้อหลายเฮ็ดเพิ่งข้ามเฮ็ดเพิ่งน้อยๆสีเหลืองน่ะ
เห็ดเพิ่งข้าม
ที่ค่อยแกงมาน่ะอันนั้นน่ะ
เห็ดเพิ่งข้ามบ่น่ะ
แต่เฮ็ดเพิ่งข้าวมันละเป็นอีแบบนึงมันละดอกขาวๆใหญ่ๆโอ้ยมันมีได้เฮ็ดเพิ่งขมกับป่นมาดำน้อยอันนั้นน่ะซื้อซื่อๆ
ก็ ที่แรกเขานึกว่าเห็ดเพิ่งขมคือมีขมก็ดอก อืม
เพิ่นว่าไปเบิ่งเฮ็ดละงู
คนมันคือยังแสบเลย จับผักต้มน้ำใหม่อะไร มันเก๋ไม่กินข้าวมา
เอาจงไว้อยู่ได้ว่าเอาไปให้ลุง
อืม อืมต้องมาอยู่บ่
เออ มื้อนี้ละห้าไปพุ่นเด้
ให้เพื่อนบอกมาเนี่ย
แม่น
เอาวันนี้วันไม่พอวัน
วัน
เสาร์วันศุกร์
ศุกร์ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
เจฟฟี่